สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เอ่อ ช่องแม่เคยจิริโกะนะคะ เอ่อเดี๋ยวมีให้ให้รับในการเรียนด้วยนะคะเพื่อนๆดีไหมเอ่ย ดีไหมเอ่ย นี่กระเป๋า ปากกาเดี๋ยวให้ดูที่หลังนะปิดท้ายนะคะเพื่อนทุกคน เอ่อพี่ชายอยู่ข้างหลังนะข้างหลังข้างหลังเนาะ ครูวิครูกิ๊กครูฟุกลืมไปดูนะคะคิดถึงมากเลยค่ะ ทำเพื่อเป็นแฟนเลยนะเนี่ย ที่มาขอบคุณที่มาคอมเมนต์นะคะ นี่ช่วงของการอยากได้สงกรานต์นะคะลองทำกิจกรรมของโรงเรียนว่ากับจะทารากันดีกว่าค่ะ และของเรียนจากทางเซาปัญญานุกูลด้วย การจดเลคเชอร์ค่ะ ถ่ายหน้าหน่อยเนาะ เดี๋ยวอุปกรณ์อะไรเนี่ยให้ดูที่หลังอันเนี้ยให้ดูที่หลัง เนี่ยเปิดอย่างนี้เลยไปตายแล้ว ให้ดูที่ทำไปแล้วเนาะ texture เนี่ยทำดูอันที่สวย อันนี้สวยไหมเอ่ย มันดู ทำครั้งแรกอันเนี้ยทำครั้งแรกกันแหละ นี่มีอันหน้าสวยๆก็มีนี่แต่ น่ารักไหมเพื่อนๆเอิร์ธหัวหน้าเอิร์ธตื่นได้แล้วกี่โมงกี่ยามแล้วจ้า หัวหน้ารองอ่ะใจเด็ดนะเว้ย นี่น่ารักไม่เอ่ยนี่สรุปแผนงาน รอดได้นะเพื่อนเรือก่อนจะฮารามให้ให้ห่วงสูตร นี่ ให้ วิทยาศาสตร์ค่ะนี่เกิดวิทย์ นี่กับกอมนันทาให้กับใครสักคน ให้กับสี่คน ที่เป็น อะไรบอกไม่ได้นะเพื่อนๆอย่าให้เสียใจซะก่อนนะ ก็บอกความรู้สึกกับแฟนๆกับทุกคนนี่แหละค่ะ ให้ดูเรื่อยๆเลยมีอะไรนะคะนี่ นี่ได้เลย เซรามูนนี่ทำมาเซรามูนเป็นนะเพื่อนๆลองฝึกทำเลคเชอร์ดูกันนะคะ ทีมสีเขียว นี่ธีมสองสีนะ มันเห็นไหมเนี่ย อ๋อเห็นอยู่ นี่ ถ่ายนานๆหน่อยได้ นี่สีเหลืองก่อน อันนี้หลับพี่ชายแบบพี่ชายที่เราขอเอาไว้นี่ เขาทำไปแล้วนี่ไง น่ารักไม่เอ่ยเพื่อนๆเนาะ ธีม สีชมพูผสมกับสีแดง ที่เคยให้ดูคลิปเขาก่อนไปแล้วนะ นี่แบบอีกอันนี้เหมือนกันนี่ธีมสีม่วงนะ นี่ธีมแบบ สไตล์สร้างสรรค์ที่เราคิดค้นออกมา นี่อันนี้ก็ม่วงเหมือนกันอันนี้ก็ เขียนเพิ่มเติมนิดหน่อย นี่ นี่ธีมนางเงือกนะนี่ธีมแบบ มี นี่หน่อยนึงอ่ะให้ดูแค่คร่าวๆนิดนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวมันยาวไป อ่ะตามบ้าน นี่ ให้ดูหน้าสวยๆน่ารักน่ารัก นี่ เดี๋ยวนะ นี่น่ารักไม่เอ่ยเพื่อนๆ โอ้ยถ่ายยาวหน่อย เด้เด้ โอ้เกือบติดกันแล้ว ขอโทษนะคะนี่ นี่ให้ดูใหม่เลยน่ารักแบบเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาชมด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ